สวัสดีครับพี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายกับ FC พี่น้อง ก็ตอนนี้ก็นั่งอยู่บนรถนะครับ แดดแอมแซมพี่น้องเลยนะครับ แดดจ้าเลยวันนี้นะครับ ก็คลิปนี้พี่น้อง ผมก็จะพา FC มาดูนะครับว่า เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ อยากค้าอยากขายอยากมาเปิดร้านนะครับ ว่า หลังจากที่ว่า เปิดร้านแล้วเนี่ยมันไปไม่ได้นะครับ ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะพา FC มาเบิงครับ อันนี้มันเป็นร้านอาหารร้านหนึงแล้วกันนะครับ ที่ปิดตัวไปก็น่าจะหลายปีนะครับ มาดูสภาพนะครับ อันนี้เป็นร้านหมูกระทะนะครับ อาหารยอดฮิตของคนไทยพี่น้อง ร้านหมูกระทะนะครับ ว่ามันเจ๊งไปแล้วสภาพเป็นยังไงนะครับ แล้วการลงทุนเนี่ย ลงทุนไปแล้วเนี่ยนะครับ มันเอาคืนไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูครับ เดี๋ยวไปเบิ้งนำกันพี่น้องนะครับ นี่ครับ FC นะครับ นี่จะเป็นร้านหมูกระทะนะครับ ร้านหนึ่งแล้วกันพี่น้อง เมื่อก่อนนี้ก็คือมีลูกค้าหลายนะครับ แต่เนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ คน ค้าขายกันหลายขึ้นนะครับ อาหารยอดฮิตนะครับของคนไทยนี่ก็คือหมูกระทะนี่แหละนะครับ แล้วก็คนที่มาเปิดร้านพี่น้องก็ หลายๆคนนะครับ ก็เลือกมาเปิดร้านหมูกระทะนะครับ อันนี้ก็สิเป็นทางเข้านะครับ นี่จะเป็นทางเข้านะครับ เป็นทางเข้านะตอนนี้ก็รกแล้วพี่น้องนะครับ ก็รกแล้วดูครับ ต้นมงต้นไม้นะครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับ ดูเนี่ยสภาพนี่มองไม่เห็น สภาพมองไม่เห็นความ ที่ว่าเป็นลานแล้วนะครับ ดูครับ ตอนนี้สภาพก็คือเป็นป่าแล้วนะครับ เนี่ยเป็นซุ้มนะครับ สมัยก่อนนี่ตามซุ้มนี่ก็ต้องมีลูกค้านะครับ มีลูกค้ามานั่งกินนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างใน นะครับ นี่ก็จะเป็นนี่ดูพี่น้อง หน้าปิดตัวลงไปนี่คือหลายปีแล้วนะครับ ดู รกแล้วครับ นี่แหละครับคือการลงทุนพี่น้อง การลงทุนก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้า ลงทุนแล้วนี่คือถ้าไปไม่ได้นะครับ เราจะเอาคืนบ่ได้เด้พี่น้อง ดูหลังคาผุพัง เมื่อก่อนตรงนี้น่าจะเป็นที่จัดเตรียมอาหารให้กับลูกค้านะครับ ที่จัดเตรียมอาหารให้กับลูกค้าตรงนี้นะครับ เนี่ยดูสินะครับรกร้างว่างเปล่าแล้วนะครับ ใบไม้หล่นทั้งหลังคานะครับ เมื่อก่อนนี่ก็ดูดีนะครับ ดู สะอาดพี่น้องทางนั้นก็จะเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็นซุ้มนั่งนะครับ เนี่ย มันร้านน้อยเด้พี่น้องร้านใหญ่เติบเด้ นะครับร้านใหญ่เติบ ดูครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นสิ่งของที่มีค่าหมดเลยครับ ก็จะเป็นไอ้ ตรงไอ้ หม่องนั่งหม่องเพิงต่างๆพี่น้อง นะครับ เพิ่นก็ให้ลูกค้ามานั่ง เมื่อก่อนก็สร้างด้วยเงินหลายหมื่นนะครับ แต่ดูสิครับ หลังจากสภาพที่ว่าไม่ได้ทำไปแล้วนี่นะครับ มันก็ฮ้างนะครับ สังกะสีนะครับ ที่เคยซื้อมาราคาเป็นเงินหลายร้อยนะครับ ก็ผุพังไปตามกาลเวลาพี่น้อง ไม้นะครับ เสาต่างๆนะครับ ก็ถืกปลวกกัดกินนะครับ การลงทุนเนี่ยครับ FC ครับ เวลาเฮาลงทุนนะครับ เฮาลงทุนด้วยเงินเป็นก้อนนะครับ เป็นกำนะครับ มาเก็บเงินบาทเงินร้อยคืนนะครับ ลงทุนอาจจะเป็นหมื่นเป็นแสน หรือบางคนก็อาจจะเป็นล้านนะครับ แต่ว่าการจะเก็บเงินคืนนี่มันยากเหลือเกินพี่น้อง แล้วถ้ามันไปไม่ได้นี่นะครับ จะรื้อจะถอนเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยากนะครับ การสร้างนะครับ ใช้เงินเนี่ยเยอะนะครับ ดูนะครับ แต่การรื้อนี่เยอะกว่านะครับ เพราะอะไรถึงว่าเยอะกว่านะครับ เพราะเยอะกว่ามันก็สูญเสียไปกับการที่เราจะรื้อถอนนี่นะครับ บางทีนี่จะรื้อมันก็ไม่คุ้มนะครับ อย่างพวกอิฐนะครับ พวกปูนจังซี้นะครับ พวกอิฐพวกปูนจังซี้ รื้อบ่ได้เด้พี่น้อง รื้อก็ทุบถิ่มนะที่อะ แม่นบ่ล่ะ ถ้าจะรื้อเอาแค่เสามันก็ไม่คุ้ม แม่นบ่ เสานี่น่าจะรื้อได้นะครับ แต่คิดดูว่าก็จะมาเจาะปูนเจาะอะไรเนี่ยนะครับ มันจะคุ้มกันไหมนะครับ จ้างคนมาเจาะปูนเป็นพัน เสาต้นละ 100 มันจะคุ้มบ่ล่ะ มันก็บ่คุ้มนะครับ ก็ต้องปล่อยทิ้งนะครับ ก็ดูสิครับ ถ้าจะเอาไม้ก็ต้องมา มันก็บ่คุ้มอีกพี่น้อง สรุปแล้วก็คือจำเป็นต้องปล่อยนะครับ ต้องปล่อยให้มันร้างนะครับ อันไหนที่ไม่คุ้มนี่มันก็บ่เป็นตาเอานะครับ ดูไว้นะครับ ใครที่อยากจะมาเปิดร้านอาหารหรือว่าจะเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่พี่น้อง ยิ่งทำใหญ่นะครับ เวลามันล้มมานี่ มันยิ่งเจ็บตัวเยอะนะครับ แม่นครับ ตอนแรกๆนะ วันที่เปิดร้านนะมันก็ดูดีดูคึกคักนะครับ แต่ว่าเวลาหลังจากนั้นไปนะครับ การแข่งขันมันก็ต้องสูงขึ้นนะครับ ถ้าขายของยิ่งของกินพี่น้อง ขายบ่ได้เป็นไงล่ะ ถ้าขายไม่ได้อย่างนี้ก็ต้องทิ้งนะครับ ทิ้งไปก็ทิ้งเงินไปด้วยแหละนะครับ มันบ่แม่นว่าขายบ่ได้แล้วมันสิได้ มื้อหน้ามันสิมีโอกาสแก้ตัวนะครับ แต่ละวันนะครับที่เปิดร้านนะครับ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าเงินมันมาไม่ถึงนะครับ มันก็บ่ ค่าใช้จ่ายก็บ่พอ ก็มากินทุนเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างก็วนกลับมาขาดทุนเจ๊งคือเก่านะครับ พี่น้องครับ ก็ดูกันไว้นะครับว่าตอนนี้ถ้าใครมีเงินในกระเป๋าเนี่ยนะครับ สักอาจจะล้าน 2 ล้านเนี่ยนะครับ อยากจะมาลงทุนนะครับ มันจะคุ้มกันไหมนะครับ มันสิได้เงินคืนบ่นะครับ คือไม่ต้องไปถามหาหรอกครับว่าจะรวยไหมยุคนี้พี่น้อง เอาแค่ว่าลงทุนเนี่ย ถ้าคุณได้ทุนคืนเนี่ยคุณก็เก่งแล้วนะครับ การค้าการขายนี่ซุมื้อนี่มันแข่งขันกันสูงนะครับ อยู่ได้เฉพาะที่คนที่เก่งแล้วก็มีทุนเยอะแล้วก็เขาเฮ็ดมาก่อนพี่น้อง เขามีฐานลูกค้าก่อนอยู่แล้วนะครับ ที่ผมพูดนะครับ ไม่ใช่ว่า พูดเพื่อจะ สร้างแรงด้านลบให้กับ คนที่มาดูคลิปนะครับ แต่คือมันเป็นอุทาหรณ์พี่น้องว่าการจะเปิดร้านเนี่ยนะครับ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัวนี่ เผื่อใจยุคนี้ต้องเผื่อใจครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นบ่พี่น้องโดนแล้วเด้นี่เพิ่นบ่ได้เปิดนี่ คือจนเบิ่งเอาว่าต้นมงต้นไม้ต้นน้อยๆนี่ขึ้นนี่ถือว่าทิ่มไปหลายปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนอาจจะขายได้ขายดีนะครับ แต่ทุกวันนี้นี่ เปิดร้านปุ๊บนี่คนเข้าอยู่พี่น้องตามใหม่ๆแต่หลังจากเก่าไปแล้ว เราก็จะถูกหมางเมินนะครับ ถ้าเราไม่ปรับปรุงนะครับ การปรับปรุงหรือว่าการแข่งขันนี่มันต้องใช้เงินนะครับ แต่ผมก็เข้าใจพี่น้องว่า คนที่ลงทุนพี่น้อง มันบางคนนี่ มันแค่มีเงินแค่ก้อนหนึ่งนั่นแหละที่จะไปลงทุนนะครับ แต่ว่าเวลาเมื่อมันเกิดปัญหามาแล้วนี่ มันจะหาเงินมาจากไหนเนี่ย ต้องกู้หนี้ยืมสินมาจากไหนนะครับ บางคนนี่บ่มีโอกาสแก้ตัวเด้การลงทุนเนี่ย นะครับ มันมีทั้งได้และไม่ได้ มันต้องมีให้เวลาแก้ตัวอีกนะครับ มันบ่แม่นง่ายๆพี่น้อง มันไม่ใช่ง่าย ๆ ที่ว่าจะขายกันได้เลยนะครับ ขายแล้วประสบความสำเร็จเลยไม่ได้ไม่ใช่นะครับ บางร้านนะครับ บางร้านนี่ยอมขาดทุนอยู่เป็นปี2ปีพี่น้อง เพื่อแข่งกับคู่แข่งเพื่อหาลูกค้า กว่าเขาสิมีกำไร นะครับ บางร้านนี่ บ่มีกำไรเลยนะครับ ในระยะเวลา2-3ปี แต่จำใจต้องเปิด เพื่อหยังเพื่อคิดว่าสิสร้างฐานลูกค้า แล้วได้ผลกำไรทีหลัง เหมือนกันพี่น้อง บริษัทใหญ่ๆนะครับ บางร้านแข่งขันกันนี่นะครับ ขาดทุนนะ สะสมนี่เคยได้ยินข่าวไหมขาดทุนสะสมนะครับ คำนี้ขาดทุนสะสมเป็น10-20 ปีอย่างเงี้ยนะครับ แต่นะครับเขารอจังหวะรอเวลาให้คู่แข่งมันล่มไปก่อน แล้วเขาจังสิเอากำไรคืนนั่นแหละเป็นจังหวะของเขา แต่ว่าไอ้อย่างเราชาวบ้านธรรมดานี่นะครับ จะมาลงทุนเนี่ย จะรอคู่แข่งล้มนะครับ หรือว่าเราจะล้มก่อนคู่แข่งก็ลองคิดดูครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ การค้าการขาย นะครับหลายๆคนบอกจะว่าอย่าท้ออย่าท้อคือมันใช่ครับ ไม่ท้อแต่ว่าเราอย่าสู้ครับ ถ้ามันสู้ไม่ได้นี่ก็อย่าฝืนนะครับ เห็นว่าพี่น้องห้อง คือผมไม่กล้าเข้าไปในห้องเลยกลัวมันรก <laughs> มันรกกลัวมี มันอาจสิ หากเกิดอุบัติเหตุไปเหยียบนั่นเหยียบนี่ได้นะครับ เนี่ย ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์พี่น้อง เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ ว่าจะ มา เปิดร้านเนี่ยนะครับ เราต้องเผื่อใจนะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเมื่อก่อนก็เป็นห้องครัวอย่างผมว่านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่เสิร์ฟลูกค้า มันฮ้างเบิดแล้วพี่น้องนะเผื่อใจเลยครับ นี่อุทาหรณ์นะครับ ว่าเฮ็ดร้านค้าร้านขายเนี่ยหมู่เจ้าต้องเผื่ออกเผื่อใจ นะครับบ่แม่นว่า เฮ็ดแล้วสิประสบความสำเร็จเลย นะครับ แล้วเมื่อถ้ามันไปบ่ได้ก็สภาพว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนี่ย ผุพังนะครับ ผุพังฮ้าง ฮ้างแล้วนะครับ สังกะสอกกะสีนี่นะครับ เนี่ยดูสิ เอาพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจบคลิปไปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครนะครับที่อยากสนับสนุนช่องของผมนะครับ ก็ช่วยกดปุ่มขอบคุณด้านล่างด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ แล้วก็ทางช่องผมก็สิพยายามพัฒนานะครับ ทำวิดีโอให้มันดีกว่านี้ยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ